ก้าวสู่ทีมชาติ หมวยเล็ก ดลพร อดีตแอร์โฮสเตสคว้าแชมป์เพาะกายอาเซียน ต้องใช้คำว่าเดินหน้าพัฒนาศักยภาพของตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งสำหรับ หมวยเล็ก ดลพรแทนบุญไพรัตน์อดีตแอร์โฮสเตสที่เปลี่ยนเส้นทางสู่นักกีฬาเพาะกายจนถึงขั้นติดทีมชาติไทยในปัจจุบัน โดยล่าสุดนักเพาะกายสาววัย 29 ปีสามารถคว้าแชมป์ระดับอาเซียนมาครองได้สำเร็จในการแข่งขันกีฬาเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งที่ 17 ประเภท model physique หญิงรุ่นความสูงไม่เกิน 165 เซนติเมตรที่เมืองบาตัมประเทศอินโดนีเซีย งานนี้ต้องบอกว่าถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จกับเส้นทางที่เธอเลือกเพราะก่อนที่เธอจะผันตัวมาเล่นกีฬาเพาะกายเธอเคยเดินตามความฝันของสาวๆหลายคนด้วยการเข้าร่วมประกวดมิสทีน Thailand ปี 2011 และยูทิปเฟรชชี่ไอดอล 2011 รวมทั้งเคยทำงานบนเครื่องบินกับอาชีพแอร์โฮสเตสแต่สุดท้ายเรื่องราวของเธอก็พลิกผันจากนางฟ้าสู่นักเพาะกายซึ่งย้อนไปกลับไปยังจุดเริ่มต้นกับเส้นทางการปั้นหุ่นต้องบอกว่าด้วยการที่เธอไม่สบายบ่อยบวกกับอยากมีหุ่นที่สวยเหมือนกับสาวๆทั่วไปทำให้ตัดสินใจลองออกกำลังกายด้วยการยกเวทแต่ยิ่งเล่นเธอก็ยิ่งหลงรักกีฬาชนิดนี้ถึงขั้นฟิตร่างกายเพื่อเข้าแข่งขันในการประกวดต่างๆซึ่งหลังจากที่เธอทุ่มเทฝึกซ้อมและมีวินัยกับการปั้นหุ่นทำให้เธอสามารถคว้าแชมป์มาครองไม่ว่าจะเป็น Thailand Muscle and Fit Championship 2022 อีสาน Classic Road to Mister Thailand 2023 และ Mister Thailand 2023 สำหรับปัจจุบันดลพรแทนบุญไพรัตน์นอกจากจะเป็นนักเพาะกายแล้วเธอยังผันตัวมาเป็นเทรนเนอร์รับสอนออกกำลังกายและเผยเคล็ดลับการดูแลรักษาหุ่นอีกด้วย ส่วนใครที่อยากติดตามเธอก็สามารถกดติดตามกันได้ที่ IG มิวอเล็ก